สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีลูกค้าที่รักทุกท่านนะครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะครับ สวัสดีเป็นภาษาอีสานนะครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีกันสู่หูสุขคนนะครับ สวัสดีครับ เสี่ยอ้วนครับ <laughs> มื้อนี้ก็มาในเวอร์ชั่นภาษาอีสานผสมภาษาไทยนะครับ ทักทาย FC อีสานเฮาเนาะ <laughs> ทักทาย FC ทั่วไทยนะครับ ก็มีรถสวยๆมาฝากเช่นเคยครับ มีรถสวยๆมาฝากเช่นเคยนะครับ นิวฮอลแลนด์ยังรอลูกค้าอยู่นะครับ ใครที่หากันอยู่นะครับ ยังรอลูกค้าอยู่มีอยู่2คันนะครับ 390,000 กับ 420,000 นะครับ จอห์นเดียร์นะครับ จอห์นเดียร์ยังเหลืออยู่4คันนะครับ เป็น 5040 นะครับ2คันนะครับ แล้วก็ 5045 2คันนะครับ เอาบอกราคา 5045 ก่อน ราคาเขาถูกกว่านะครับ ราคาอยู่ที่ 350,000 แล้วก็ 380,000 นะครับ ส่วน 40 แรงนะครับ ราคาเขาอยู่ที่ 420,000 แล้วก็ 460,000 นะครับ ปรับลดราคาให้ทุกคันนะครับ แล้วก็ MU49 ครับ ก็ราคาพิเศษเลยนะครับสำหรับ FC สำหรับลูกค้านะครับ เสี่ยอ้วนที่ราคาอยู่ที่ 500,000 ต้นๆถึง 500,000 ปลายๆนะครับ 520,000 นะครับถึง 590,000 นะครับ ก็ปรับลดราคาให้นะครับสำหรับลูกค้าเงินสดสำหรับลูกค้า VIP ทั้งหลายนะครับ <laughs> เสี่ยอ้วนคิดราคาให้นะครับ ซื้อรถร้านเสี่ยอ้วนไม่มีราคาอะไรที่แน่นอนนะครับ อะไรที่ปรับลดให้ได้ก็จะปรับลดให้นะครับ ลูกค้า VIP ก็คือกลุ่มลูกค้าเงินสดนะครับเสี่ยอ้วนคิดราคาพิเศษให้เลยนะครับ ไม่ว่าจะสดโดยวิธีใดนะครับ ผ่านธกส.ผ่านสถาบันการเงินใดนะครับ ขอให้ถือเงินสดมานะครับถือว่าเป็นลูกค้า VIP ของเสี่ยอ้วนนะครับ ส่วนลูกค้าที่ไม่ใช่ VIP ก็อย่าน้อยใจนะครับ ส่วนลดกะมีคือเก่า <laughs> ลดให้เด้อพี่น้องอีสานเฮานะครับ อุดหนุนเสี่ยอ้วนนะครับลดให้คือเก่านะครับ <laughs> บ่แม่นสิเอาแต่เงินสดเงินสดนะครับ เงินผ่อนนะครับ เสี่ยอ้วนก็มีระบบ ผ่อนให้นะครับ มีทั้งฟรีดาวน์นะครับฟรีดาวน์สำหรับกลุ่มยันมานะครับ ผู้ใดซื้อยันมานะครับเสี่ยอ้วนฟรีดาวน์ให้นะครับ มักขั้นใดนะครับ มาเลือกอโปฟรีดาวน์นะครับ <laughs> บ่ใส่เงินจักบาทก็ออกรถได้นะครับ <laughs> เอาลองเบิงครับ มาลองใส่โปรเสี่ยอ้วนเบิงครับ ฟรีดาวน์นะครับ ฟรีดาวน์แถมส่วนลดนะครับ เอาใจเกษตรกรนะครับผู้มีเงินน้อยนะครับ ฟรีดาวน์ไม่พอนะครับ แถมส่วนลดให้สำหรับกลุ่มยันมานะครับ ส่วนกลุ่มคูโบต้านะครับ ก็ ดาวน์เริ่มต้นประมาณ 40,000 50,000 นะครับ 40,000 50,000 แล้วก็มีส่วนลดให้เช่นกันนะครับ แล้วก็กลุ่มลูกค้า <laughs> ซูเปอร์ VIP เช่นกันนะครับกลุ่มซูเปอร์ VIP ก็คือกลุ่มเงินสด <laughs> เสี่ยอ้วนก็จะลดให้เช่นกันนะครับ ก็อยากได้คันไหนนะครับราคานะครับ ปกติเสี่ยอ้วนจะเขียนไว้ตรงนี้นะครับ เขียนไว้อย่างนี้นะครับ คันที่ 516 ขาย 580,000 นะครับ กลุ่มลูกค้า เงินสดนะครับ เสี่ยอ้วนก็จะลดให้หลายหมื่นเลยนะครับ บางคันลดได้ถึง 50,000 นะครับ บางคันลดได้2-3 หมื่นนะครับ ก็ว่ากันไปตามคันนะครับ แต่เสี่ยอ้วนก็จะบอกราคาไว้ทุกคันนะครับ รถเสี่ยอ้วนบอกราคาทุกคัน ไม่มีเมคราคานะครับ ไม่มีเมคราคานะครับ <laughs> รถเสี่ยอ้วนเขียนราคาไว้ทุกคันนะครับ เดินมาตรงไหนก็จะเจอราคานะครับ ลูกค้าหรือ FC ที่มาดูรถนะครับ ก็ จะเห็นราคารถเสี่ยอ้วนทุกคันนะครับไม่เหมือนที่อื่นนะครับ ของเสี่ยอ้วนก็ จะติดราคาไว้ทุกคันนะครับ อย่างเช่นยันม่า39 แรงนะครับ อย่างเงี้ยนะครับเสี่ยอ้วนก็จะใส่ราคาไว้ครับ 285,000 คันที่ 404 อย่างเงี้ยครับ ก็ ลูกค้าเข้ามานะครับ หน้าร้านนะครับ อย่างเช่นคันนี้นะครับ 285,000 เสี่ยอ้วนมีส่วนลดให้ 20,000 นะครับ เหลือ 265,000 ยุติธรรมดีไหมครับ <laughs> ราคาที่ลดให้เรียบร้อยนะครับไม่ได้ลดสเปคอะไรนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองอากาศสายพานพัดลมนะครับตรวจเช็ครั่วซึมนะครับ เก็บรายละเอียดให้นะครับ แล้วก็มีรับประกันเครื่องเกียร์อีก 3 เดือนนะครับ ท้ายสุดนะครับส่งฟรีนะครับแล้วก็โอนทะเบียนฟรีสำหรับลูกค้าเงินสดนะครับ เป็น มาตรฐานนะครับที่ ร้านนะครับจะ พยายามโอนให้ลูกค้าฟรีทุกคันนะครับ อันนี้คือเรียกว่ามาตรฐานนะครับ <laughs> ที่อื่นเขาอาจจะคำนวณ คิดค่าโอนต่างหากคิดค่าเปลี่ยนถ่ายต่างหาก คิดค่าตรวจเช็คอีกต่างหากนะครับ แต่ของเซลอ้วนนะครับ รวมให้หมดแล้ว อันนี้ 36 แรงรุ่น SP นะครับFC หลายท่านก็ชอบถามหานะครับ เซลอ้วนมี 1 คันนะครับSP ปกติราคาที่ 300,000 ต้นๆนะครับ เสี่ยอ้วนเอามาฝากนะครับ เป็นเงินสดนะครับ ลูกค้า36มันจะเริ่มเก่าแล้วนะครับ ขายแบบเงินสดนะครับ 275,000 นะครับ FC สำหรับลูกค้าที่หาอยู่ครับก็ 275,000ส่งไม่ไกลมากเสี่ยอ้วนลดให้อีก 10,000 นะครับ ราคาประหยัดเลยนะครับ สนใจก็มาดูนะครับ อันนี้ที่ 3.50 ครับ คันที่390,000นะครับ 390,000 FC ก็ถามหาว่าอีกคันอยู่ไหนนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ 390,000ครับยางก็ยังได้ครับ สวยสี่เส้นอยู่นะครับ เครื่องดีเกียร์ดีปกตินะครับ L5018 นะครับ ตอนนี้จะมีเกรด A เข้ามาเยอะเลยนะครับเกรด A คือยังไงนะครับ เกรด A ก็คือชั่วโมงน้อยครับ ยางสวยนะครับ เนื้อตัวสะอาดนะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 550,000 ถึง 590,000นะครับเจ้าคันนี้300 ชั่วโมงอยู่ที่ 590,000นะครับ หรือไม่ก็คันนี้นะครับ700 ชั่วโมงนะครับ700 ชั่วโมงก็อยู่ที่ 570,000นะครับ เขาเรียกว่าเกรด A นะครับจะมีอยู่เกือบ10 คันนะครับ เกือบ10 คัน ครับ นี่ครับ หาดูนะครับ <laughs> FC เวลามีตังก็จะได้คิดออกนะครับ <laughs> ได้คิดออกวันนี้ดูคลิปไปก่อนนะครับ FC ท่านไหนพร้อมก็มาอุดหนุนเสี่ยอ้วนนะครับ FC ท่านไหนไม่พร้อมไม่เป็นไรนะครับ เข้าใจนะครับ สภาพเศรษฐกิจนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะดีมากๆนะครับ FC หลายท่านก็ ดูนะครับ ดูคลิปเสี่ยอ้วนนะครับ ไว้เป็น เขาเรียกว่ากำลังใจนะครับ เพื่อจะหาเงินหาทองนะครับ ไม่เป็นไรครับ ดูไว้นะครับ พร้อมวันไหนก็อุดหนุนเสี่ยอ้วนนะครับ ไม่พร้อมก็ดูไว้เป็นกำลังใจนะครับ <laughs> เราจะได้มีกำลังทำงานนะครับ ก็ขอบคุณ FC นะครับที่ติดตามนะครับที่ดูกันประจำนะครับ เมื่อวานนี้ก็มี FC ทางอุตรดิตถ์นะครับ ก็มามัดจำM7040 นะครับ แล้วก็ FC ทางเมืองเลยนะครับ ก็มามัดจำ MU49 นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็มี FC ท่านหนึ่งนะครับ เป็น FC ทางอุดรนะครับ ก็ คูโบต้าโทษทีนะยันมา51แรงนะครับ เมื่อวานนี้ก็ FC เข้ามา3ท่านนะครับ รถสวยๆยังมีเยอะนะครับ ราคาแจ้งไว้ทุกคันนะครับยันมา49นะครับนี่ครับ แจ้งไว้ทุกคันอย่างนี้เลยนะครับ ครับ 365,000นะครับ ลองคำนวณดูนะครับ ถ้าเป็นเงินสดนะครับ เสี่ยอ้วนจะลดให้เท่าไหร่นะครับ <laughs> ลดให้เยอะอยู่นะครับ แต่ถ้าลูกค้าจะผ่อนนะครับ ที่เราก็มีระบบเงินผ่อนให้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้เงินสดเสมอไปนะครับถ้าเงินสดเราพร้อม เราก็อุดหนุนเสี่ยอ้วนแบบเงินสด ถ้าเงินสดไม่พร้อม ยินดีนะครับ ยินดีให้บริการเช่นเคยนะครับ <laughs> ไม่ไล่ลูกค้าไปหาเงินมานะครับ บอกลูกค้าเอาบัตรประชาชนมาไหมนะครับ <laughs> ไม่ต้องห่วงว่าเสี่ยอ้วนจะไปไล่หาเงินมานะครับ มีเงิน 30,000 50,000นะครับ มีเงินน้อยนะครับ 10,000หรือไม่มีเลยนะครับ แต่มีความพร้อมที่จะผ่อนงวดนะครับ ก็ยินดีให้บริการนะครับย้ำ FC นะครับ ไม่มีเงินสักบาท แต่มีความพร้อมที่จะผ่อนงวดนะครับ ก็ยินดีให้บริการนะครับ เราต้องมีความสุขกับรถแทรกเตอร์ที่เราซื้อไปนะครับ FC ย้ำนะครับจำคำเสี่ยอ้วนไว้ เราต้องมีความสุขกับ แทรกเตอร์ที่เราซื้อไปซื้อไปแล้วสามารถผ่อนงวดได้ มีความพร้อมที่จะผ่อนงวด <coughs> ก็เชิญนะครับอ่ะวันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับ จะ 10 นาทีแล้วขอบคุณมากนะครับรวยๆเฮงๆนะครับ สวัสดีครับ